คนที่คุณรอคอย แท้จริงแล้วเขาก็กำลังรอคุณอยู่เช่นกัน เพียงแต่ในเส้นทางชีวิตที่ซับซ้อนนี้ เราอาจยังไม่รู้ว่าจักรวาลได้จัดวางเส้นทางของเราสองคนไว้อย่างไร ทุกการพบเจอที่คุณเคยคิดว่าเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ อาจแท้จริงแล้วคือบททดสอบ เป็นบทเรียน เป็นสะพานที่พาคุณเข้าใกล้คนคนนั้นมากขึ้น โดยที่คุณไม่รู้ตัว เหมือนการเดินทางยาวไกลที่ทุกก้าวเล็กๆมีความหมาย ทุกช่วงเวลาที่คุณรอคอยไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือการเตรียมหัวใจให้พร้อม เพื่อให้เมื่อถึงวันที่ได้พบ คุณจะเข้าใจว่าเหตุใดต้องรอ และเหตุใดต้องเจ็บ และเหตุใดต้องผ่านความโดดเดี่ยวมาอย่างยาวนาน เขาเองก็เช่นกัน เขาอาจกำลังเผชิญบทเรียนของชีวิต กำลังเติบโต กำลังเรียนรู้ที่จะรักและเห็นคุณค่าในตนเอง เพราะถ้าเขายังไม่รู้จักรักตัวเอง เขาก็จะไม่สามารถมอบความรักที่มั่นคงให้ใครได้ จักรวาลจึงยังไม่ยอมพาเขามาหาคุณ เพราะเวลาที่ไม่ตรงกัน ต่อให้เดินผ่านกันทุกวันก็ไม่สามารถหยุดยืนมองตากันได้ แต่เมื่อเวลาสุกงอม เมื่อจิตวิญญาณของทั้งสองพร้อม เส้นทางก็จะบรรจบและคุณจะเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เคยรอ ไม่ได้สูญเปล่าเลยแม้แต่วินาทีเดียว ความรักที่แท้จริงไม่ใช่เพียงการได้ครอบครอง แต่คือการที่ทั้งสองคนเติบโตมาในแบบของตนเอง จนวันหนึ่งได้มาพบกันอย่างพอดี เหมือนชิ้นส่วนปริศนาที่ออกแบบมาเพื่อกันและกัน ไม่เร็วไป ไม่ช้าไป แต่พอดีที่สุด คนที่คุณรอคอย กำลังใช้เวลาอยู่กับการเรียนรู้ของเขา กำลังค้นหาตัวเอง กำลังเดินฝ่าความมืดเพื่อให้เข้าใจถึงแสงสว่าง และเมื่อถึงวันที่ได้เจอคุณ เขาจะรู้ในทันทีว่า คุณคือคำตอบที่เขาตามหามาตลอดชีวิต เพราะแท้จริงแล้ว ความรักคือการนัดหมายที่ซ่อนอยู่ในชะตากรรม คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตามใคร และไม่จำเป็นต้องฝืนดึงใครไว้ เพราะถ้าเขาคือคนที่ใช่ จักรวาลจะหมุนทุกเหตุการณ์ ทุกการตัดสินใจ ทุกความบังเอิญ มาหลอมรวมให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันในที่สุด ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ห่างกันเพียงใด ไม่ว่าคุณจะเงยหน้ามองฟ้าแล้วสงสัยว่าเขาอยู่ที่ไหน ขอเพียงเชื่อมั่นว่าเขากำลังรอคุณอยู่เช่นกัน ด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความหวังไม่ต่างจากคุณเลย ดังนั้นอย่าเพิ่งสิ้นหวังในความรัก อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง เพราะทุกการรอคอยคือการสั่งสมพลังงานของหัวใจ เพื่อให้วันหนึ่งเมื่อพบกัน คุณจะรักเขาด้วยความเข้าใจ ด้วยความอดทน และด้วยความลึกซึ้งที่เกิดจากการรอคอยอย่างแท้จริง คนที่คุณรอคอย เขาไม่ได้หายไปไหน เขาเพียงแค่ยังไม่เดินมาถึงจุดที่คุณยืนอยู่ แต่เชื่อเถอะว่าเขากำลังเดินมา และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะรู้ว่าความรักไม่เคยทิ้งใครให้รอเก้อเลยแม้สักครั้งเดียวหัวใจที่รอคอย ไม่ได้อ่อนแออย่างที่ใครเข้าใจ การรอใครสักคนไม่ใช่การยอมแพ้ต่อชีวิต แต่คือการยอมให้เวลาได้ทำหน้าที่ของมัน การรอทำให้คุณได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น ได้เรียนรู้ที่จะยืนหยัดด้วยขาของตัวเอง ได้เรียนรู้ว่าความสุขไม่จำเป็นต้องขึ้นอยู่กับการมีใครสักคนอยู่ข้างๆ และเมื่อคุณรู้จักที่จะมีความสุขได้ด้วยตนเอง คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่สุดในวันที่เขาเดินเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะเขาเองก็อาจกำลังรอคุณอยู่ในที่ใดที่หนึ่งเช่นกัน บางทีเขาอาจนั่งมองออกไปบนฟ้าในค่ำคืนที่เงียบเหงา คิดถึงใครสักคนที่เขาเองก็ยังไม่รู้จัก แต่หัวใจกลับส่งสัญญาณบางอย่างว่ามีใครบางคนที่ถูกสร้างมาเพื่อเขา เขาอาจกำลังใช้เวลาเผชิญกับบทเรียนของชีวิต การผิดหวัง การสูญเสีย และการค้นหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ เพื่อให้เมื่อวันหนึ่งเขาได้เจอคุณ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือไปอีก ทุกความเจ็บปวดที่คุณเผชิญ ทุกการรอคอยที่เหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด มันไม่ใช่เรื่องไร้ค่า แต่คือการสร้างความเข้มแข็งให้คุณพร้อมจะเข้าใจความรักที่แท้จริง หากคุณได้พบเขาตั้งแต่วันที่คุณยังไม่พร้อม ความรักอาจไม่ยืนยาว แต่เมื่อทั้งสองเติบโตพอ ผ่านรอยแผลมาด้วยกันคนละแบบวันที่เจอกัน แค่เพียงสบตาก็จะรู้ทันทีว่า นี่แหละ คือคนที่ฉันเฝ้ารอมาแสนนาน ความรักไม่เคยพลาดเวลา ไม่เคยมาสาย ไม่เคยมาเร็วเกินไป มันมาถึงในจังหวะที่ถูกต้องที่สุดเสมอ ต่อให้วันนี้คุณจะยังเดินอยู่ท่ามกลางความเหงา ต่อให้คืนนี้คุณยังต้องนอนคนเดียว อย่าคิดว่าความรักลืมคุณ จักรวาลกำลังเตรียมทุกเหตุการณ์ ทุกความบังเอิญ ทุกเส้นทางเล็กๆที่คุณก้าวไป ให้ค่อยๆพาคุณเข้าใกล้เขาไปทีละนิด และเมื่อถึงวันที่เส้นทางของคุณและเขาตัดกัน คุณจะไม่สงสัยอีกต่อไปว่าทำไมต้องรอนานขนาดนี้ เพราะคุณจะเห็นด้วยหัวใจว่า ทุกนาทีที่รอมันคุ้มค่า ทุกความเจ็บที่เคยผ่านมาเป็นเพียงบททดสอบ และทุกการสูญเสียเป็นเพียงการผลักดันให้คุณเดินเข้ามาใกล้กันมากขึ้น คนที่คุณรอคอย เขาไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม เขาเพียงแค่กำลังถูกหล่อหลอมโดยกาลเวลา เหมือนคุณเช่นกัน เพื่อให้เมื่อถึงเวลาที่จักรวาลเปิดประตู คุณทั้งสองจะเดินเข้ามาหากันด้วยหัวใจที่พร้อมจะรักอย่างแท้จริง และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะยิ้มทั้งน้ำตา คุณจะกอดเขาแล้วรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านหลังที่หายไปแสนนาน คุณจะไม่ถามว่าทำไมต้องรอนาน เพราะคำตอบมันชัดเจนอยู่ในความรู้สึกที่อบอุ่นในอ้อมแขนนั้นแล้ว คุณจะรู้ว่าการรอคอยทั้งหมดคือของขวัญที่จักรวาลมอบให้ เพื่อให้คุณได้พบรักที่ไม่เหมือนใคร รักที่มั่นคง รักที่ไม่หวั่นไหว และรักที่พร้อมจะอยู่กับคุณตลอดไป การรอคอยนั้น บางครั้งก็เหมือนการเดินอยู่บนเส้นทางที่ไร้จุดหมาย คุณอาจตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอว่า เมื่อไรเขาจะมาถึง เมื่อไรหัวใจนี้จะได้หยุดพักจากการเฝ้ารอเสียที แต่แท้จริงแล้ว ช่วงเวลาที่ว่างเปล่าเหล่านี้ไม่ได้สูญเปล่าเลย เพราะมันคือพื้นที่ที่จักรวาลกำลังทำงานอย่างเงียบๆ กำลังจัดเรียงเหตุการณ์ กำลังวางบทเรียน กำลังเตรียมความพร้อมทั้งตัวคุณและเขา เพื่อให้เมื่อได้พบกันแล้ว ความรักครั้งนี้จะไม่ใช่เพียงแค่การผ่านเข้ามา แต่คือการหยุดอยู่ และเป็นคำตอบสุดท้ายของกันและกัน เขาอาจกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของเขา ผ่านความเจ็บปวดที่คุณไม่อาจรู้ ผ่านการสูญเสียที่คุณไม่เคยเห็น เขาอาจเคยยื่นหัวใจให้ใครบางคน และต้องเผชิญกับการแตกสลายอย่างรุนแรง เช่นเดียวกับคุณที่อาจเคยร้องให้กับรักที่ไม่สมหวัง แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความบังเอิญ เพราะจักรวาลรู้ดีว่า คนที่หัวใจแตกสลายจะเข้าใจคุณค่าของการเยียวยา คนที่เคยสูญเสียจะเข้าใจคุณค่าของการได้เจอสิ่งที่แท้จริง และเมื่อเขาและคุณได้เจอกัน คุณทั้งคู่จะไม่ปล่อยให้สิ่งที่รอมานานสูญเปล่า การรอคอยที่แท้จริงไม่ใช่การนับวันเวลา แต่คือการเติบโต คือการก้าวผ่านความกลัว ความเหงา และความไม่มั่นใจ ทุกครั้งที่คุณคิดว่าตัวเองอ่อนแอเกินไปที่จะรอ ขอให้จำไว้ว่า ในที่ใดที่หนึ่งเขาก็กำลังใช้พลังทั้งหมดของเขาเพื่อต่อสู้กับความรู้สึกเดียวกัน คุณทั้งสองกำลังเดินมาหากัน เพียงแต่อาจยังไม่เห็นเส้นทางที่ตัดกันในตอนนี้ แต่ทุกย่างก้าวกำลังพาคุณทั้งคู่เข้าใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อถึงวันนั้น วันที่คุณเผลอหันไปสบตาใครสักคน หัวใจจะสั่นสะท้านอย่างที่ไม่เคยเป็น คุณจะไม่ต้องถามใครว่าใช่หรือไม่ เพราะหัวใจของคุณและเขาจะบอกพร้อมกันโดยไม่ต้องใช้คำพูด คุณจะรู้สึกว่าเหมือนได้กลับไปเจอคนที่คุ้นเคย เหมือนเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน เหมือนวิญญาณของคุณสองคนต่างเคยสัญญากันไว้ในอดีตกาลว่าไม่ว่าจะเกิดกี่ชาติ ไม่ว่าจะห่างไกลเพียงใด สุดท้ายแล้วเราจะได้พบกันอีกครั้ง นี่คือเหตุผลที่การรอคอยมีค่า เพราะมันไม่ได้ทำให้คุณเสียเวลา แต่มันทำให้คุณพร้อมสำหรับรักที่ยิ่งใหญ่กว่า รักที่จักรวาลออกแบบมาให้โดยเฉพาะ บางทีคุณอาจเคยคิดว่ารักครั้งเก่าเป็นทุกสิ่ง แต่เมื่อคุณได้เจอเขาคนนั้น คุณจะเข้าใจว่าที่ผ่านมาเป็นเพียงบทเรียนเล็กๆที่พาคุณมาหาคำตอบที่แท้จริง และทุกความผิดหวังที่เคยทำให้คุณร้องไห้ แท้จริงแล้วคือการผลักดันให้คุณเดินเข้าใกล้ความรักที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น ดังนั้นอย่ารีบวิ่งตามใครที่ไม่ใช่ และอย่าดึงใครที่ไม่พร้อมจะอยู่กับคุณ เพราะถ้าเขาคือคนที่ใช่จริงๆ เขาจะไม่หลุดมือคุณไป ต่อให้มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นระหว่างทาง ต่อให้เวลาจะยาวนานแค่ไหน คุณทั้งสองก็จะกลับมาหากันจนได้ เพราะหัวใจที่ถูกสร้างมาเพื่อกันและกัน ไม่เคยพลาดที่จะได้เจอกันในท้ายที่สุด และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะมองย้อนกลับไปแล้วเข้าใจว่า ทำไมต้องรอ ทำไมต้องเจ็บ ทำไมต้องผ่านคืนวันที่เงียบเหงา เพราะถ้าไม่มีสิ่งเหล่านั้น คุณคงไม่เห็นค่าของความรักที่แท้จริงในวันนี้ คุณจะกอดเขาแน่นขึ้น คุณจะรักเขาลึกซึ้งกว่าเดิม และคุณจะไม่มีวันปล่อยให้ความรักที่เฝ้ารอมานานสูญหายไปกับกาลเวลาอีกเลยช่วงเวลาที่คุณยังคงรอคอย ไม่ใช่เพียงแค่ความว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่ที่หัวใจของคุณได้เรียนรู้ ได้เติบโต ได้ค้นพบความหมายของความรักในแบบที่แท้จริง การรอทำให้คุณเข้าใจว่าความรักไม่ใช่เพียงการได้ครอบครอง ไม่ใช่เพียงการได้อยู่ใกล้ใครสักคน แต่คือการเข้าใจถึงคุณค่าของการมีอยู่ของกันและกัน การได้รู้ว่าการรอคอยสอนให้คุณมีความอดทน การยอมรับความเปลี่ยนแปลง และการรู้จักปล่อยวาง เพื่อให้เมื่อถึงเวลาที่เขามา คุณจะพร้อมทั้งกายและใจ พร้อมที่จะรักอย่างเต็มหัวใจ พร้อมที่จะเข้าใจอย่างลึกซึ้ง พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความสุขที่ไม่เคยมีมาก่อน เขาเองก็อาจกำลังเผชิญเรื่องราวในชีวิตแบบเดียวกัน บางทีเขากำลังผ่านความเจ็บปวด กำลังเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง กำลังเข้าใจความหมายของความสัมพันธ์ กำลังเติบโตในทุกๆวัน เพราะถ้าเขาไม่ผ่านบทเรียนเหล่านั้น เขาก็จะไม่สามารถเป็นคนที่พร้อมจะรักคุณได้อย่างแท้จริง และเมื่อวันนั้นมาถึง เขาจะเข้ามาหาคุณด้วยความเข้าใจ ด้วยความอดทน และด้วยความรักที่ลึกซึ้ง ราวกับว่าเวลาทั้งหมดที่ใช้รอคอยนั้น ได้สร้างทุกอย่างให้สมบูรณ์พอดี บางครั้งการรอคอยอาจทำให้คุณเหนื่อย ทำให้คุณสงสัย ทำให้คุณเกือบยอมแพ้ แต่ขอให้เชื่อเถอะว่า ทุกความเหนื่อยล้า ทุกความสงสัย ทุกการร้องไห้ในยามค่ำคืน คือการเตรียมหัวใจของคุณให้พร้อม เพื่อให้คุณเข้าใจว่ารักที่แท้จริงนั้นไม่ใช่สิ่งที่มาอย่างง่ายดาย แต่เป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดเมื่อผ่านการรอคอยและเมื่อพบกัน คุณจะรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เคยเผชิญมานั้น เป็นเพียงการจัดเตรียมให้คุณได้เจอความรักที่สมบูรณ์แบบที่สุดในชีวิต ความรักที่แท้จริงไม่เร่งรีบ ไม่บังคับ และไม่เคยพลาดเวลา ถ้าคนที่คุณรอคอยคือคนที่ใช่ เขาจะมาในเวลาที่เหมาะสมที่สุด เมื่อคุณพร้อมและเขาพร้อม เมื่อทั้งสองหัวใจต่างเติบโตพอ และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทาง ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวด การผิดหวัง หรือความเหงา ล้วนเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณและเขาเข้าใจความหมายของกันและกันอย่างลึกซึ้ง จนไม่ต้องมีคำพูดใดๆ เพียงสบตา เพียงยิ้ม ทุกอย่างก็ชัดเจน คุณทั้งสองกำลังเดินมาหากันทีละก้าว อย่างช้าๆแต่มั่นคง และทุกการเฝ้ารอไม่เคยสูญเปล่า เพราะหัวใจที่รอคอยจะรู้จักค่า จะเข้าใจคุณค่าของความรัก และเมื่อถึงวันที่เส้นทางทั้งสองตัดกัน คุณจะรู้สึกว่าการรอคอยนั้นคุ้มค่าทุกวินาที ทุกน้ำตา ทุกความเหงา เพราะมันทำให้คุณเห็นคุณค่าของการได้พบคนที่ใช่ และทำให้คุณเข้าใจว่า รักแท้คือสิ่งที่ต้องรอคอย ต้องอดทน และต้องให้เวลาเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ทุกวินาทีที่ผ่านไป ทุกลมหายใจที่คุณใช้ ทุกครั้งที่คุณคิดถึงเขา ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมหัวใจ การรอคอยไม่ใช่เรื่องไร้ค่า มันคือการเรียนรู้ที่จะเข้าใจ การเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพราะรักแท้ไม่ใช่สิ่งที่พบเจอเพียงชั่วข้ามคืน แต่คือสิ่งที่ค่อยๆเกิดขึ้น ค่อยๆเติบโต และค่อยๆหลอมรวมหัวใจสองดวงให้กลายเป็นหนึ่ง คุณอาจเคยสงสัย เคยท้อแท้ เคยอยากถอยหนี แต่ทุกความรู้สึกเหล่านั้น ทุกการรอคอย ทุกหยดน้ำตา ล้วนมีความหมาย ล้วนสร้างความเข้มแข็ง ล้วนสอนให้คุณเข้าใจความรักในแบบที่แท้จริง เขาเองก็เช่นกัน อาจเคยผ่านความเจ็บปวด อาจเคยเสียใครไป อาจเคยร้องไห้เพราะรักที่ไม่สมหวัง แต่ทุกประสบการณ์นั้น กำลังสอนเขา กำลังทำให้เขาพร้อม ทำให้เขาเติบโต เพื่อวันที่จะได้พบคุณ วันที่เขาจะไม่ปล่อยมือ วันที่หัวใจทั้งสองดวงจะเข้าใจความหมายของการรอคอย วันที่ทุกสิ่งที่เคยเจ็บปวดจะกลายเป็นบทเรียนที่สวยงาม วันที่คุณจะรู้ว่าการรอคอยทั้งหมดไม่ใช่เรื่องสูญเปล่า แต่คือการสร้างความรักที่แข็งแรงและยั่งยืน อย่าลืมว่าการรอคอยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องหยุดนิ่ง แต่คือการเดินหน้าไปพร้อมกับการเรียนรู้ การเติบโต การรักษาหัวใจให้พร้อมสำหรับวันที่เขามา คุณอาจใช้เวลานี้ในการฝึกตัวเองให้รักตัวเองมากขึ้น เรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าของตัวเอง และสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข เพราะเมื่อคุณพร้อม เมื่อเขาพร้อม ทุกสิ่งที่คุณสร้างไว้จะหลอมรวมเข้ากับความรักของเขา และมันจะงดงาม ลึกซึ้ง และมั่นคงกว่าที่เคยฝัน บางครั้งคุณอาจสงสัยว่าทำไมต้องรอนาน ทำไมต้องผ่านคืนวันที่เปล่าเปลี่ยว ทำไมต้องเจ็บปวด แต่ความจริงคือ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น คือการเตรียมหัวใจทั้งสองให้พร้อม เพื่อให้เมื่อถึงวันพบกัน คุณจะเข้าใจทุกความหมายของความรัก ทุกความเจ็บปวดจะถูกลบด้วยรอยยิ้ม ทุกความเหงาจะถูกเติมเต็มด้วยความอบอุ่น และทุกการรอคอยจะกลายเป็นความสุขที่คุณและเขาได้รับพร้อมกัน คุณทั้งสองกำลังเดินเข้าหากันทีละก้าวอย่างช้าๆแต่มั่นคง และทุกครั้งที่หัวใจของคุณเต้นแรงเพราะคิดถึงเขา นั่นคือสัญญาณว่า เขาก็กำลังคิดถึงคุณเหมือนกัน ทุกการเฝ้ารอ ทุกความหวัง ทุกน้ำตากำลังพาคุณทั้งสองไปสู่วันที่จะได้เจอ วันที่จะได้สบตา วันที่หัวใจทั้งสองดวงจะรวมกันเป็นหนึ่ง และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะรู้ว่า ความรักแท้ไม่เคยพลาดเวลา ไม่เคยมาเร็วเกินไป และไม่เคยมาช้าเกินไป เพราะทุกสิ่งเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมที่สุด และทุกการรอคอยนั้นคุ้มค่าทุกวินาทีทุกคืนที่คุณนอนคนเดียว ทุกค่ำคืนที่คุณมองดาวบนฟ้า อย่าคิดว่าคุณอยู่เพียงลำพัง เพราะเขาเองก็อาจอยู่ที่ไหนสักแห่ง มองดาวเดียวกัน คิดถึงคุณเหมือนกัน ทุกลมหายใจ ทุกความรู้สึก ทุกความหวัง กำลังถูกส่งไปยังจักรวาล และจักรวาลกำลังทำงานเงียบๆ เพื่อให้คุณทั้งสองได้พบกัน บางทีคุณอาจเคยสงสัยว่าเหตุใดต้องรอคอยนานนัก แต่ทุกช่วงเวลาที่คุณรอกำลังสร้างความแข็งแกร่งให้หัวใจของคุณ กำลังสอนให้คุณเข้าใจคุณค่าแห่งความรัก กำลังหล่อหลอมให้คุณเป็นคนที่พร้อมจะรักอย่างเต็มหัวใจ เขาอาจเคยผ่านความผิดหวัง เคยเสียใจ เคยเผชิญความเจ็บปวดที่คุณไม่อาจรู้ แต่ทุกประสบการณ์เหล่านั้นกำลังสอนเขา กำลังเตรียมหัวใจให้พร้อม เพื่อวันที่เขาจะได้เจอคุณ วันที่เขาจะไม่ปล่อยมือ วันที่หัวใจของคุณทั้งสองจะเข้าใจความหมายของการรอคอย วันที่ทุกสิ่งที่เคยเจ็บปวดจะกลายเป็นบทเรียนที่สวยงาม วันที่คุณจะรู้ว่า ทุกน้ำตา ทุกความเหงา ทุกความเจ็บปวดล้วนมีเหตุผล และทั้งหมดนั้นทำให้การพบกันในวันนั้น งดงามและสมบูรณ์ที่สุด การรอคอยไม่ใช่เพียงการยืนอยู่เฉยๆ แต่มันคือการเรียนรู้ การเติบโต การรักตัวเอง การสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข การเข้าใจว่าความรักแท้ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาเพียงชั่วข้ามคืน แต่เป็นสิ่งที่ค่อยๆเกิดขึ้น ค่อยๆเติบโต และค่อยๆหลอมรวมหัวใจสองดวงให้กลายเป็นหนึ่ง คุณอาจเคยสงสัย เคยท้อแท้ เคยอยากยอมแพ้ แต่ทุกความรู้สึกเหล่านั้น ทุกการรอคอย ทุกหยดน้ำตา ล้วนมีค่า ล้วนสร้างความเข้มแข็ง และล้วนสอนให้คุณเข้าใจความรักในแบบที่แท้จริง บางครั้ง การรอคอยอาจทำให้คุณเหนื่อย ทำให้คุณสงสัย ทำให้คุณรู้สึกเหมือนไม่มีจุดหมาย แต่ทุกความรู้สึกนั้น ล้วนกำลังทำหน้าที่ของมัน มันกำลังทำให้คุณเติบโต ทำให้คุณเข้าใจคุณค่าแห่งการได้พบกัน ทำให้คุณพร้อมที่จะรักด้วยความเข้าใจ พร้อมที่จะรักด้วยความอดทน และพร้อมที่จะรักด้วยหัวใจที่ลึกซึ้งที่สุด เพราะเมื่อถึงวันที่คุณทั้งสองได้พบกัน ทุกสิ่งที่เคยผ่านมา จะกลายเป็นเรื่องราวที่งดงาม เรื่องราวที่จะทำให้คุณทั้งคู่ยิ้มทั้งน้ำตา และเข้าใจว่าการรอคอยทั้งหมดนั้น ไม่เคยสูญเปล่าแม้แต่วินาทีเดียว คุณทั้งสองกำลังเดินเข้าหากันอย่างช้าๆแต่มั่นคง และทุกครั้งที่หัวใจของคุณเต้นแรงเพราะคิดถึงเขา นั่นคือสัญญาณว่าเขาก็กำลังคิดถึงคุณเช่นกัน ทุกความหวัง ทุกการเฝ้ารอ ทุกน้ำตา กำลังพาคุณทั้งสองไปสู่วันที่จะได้สบตา วันที่หัวใจทั้งสองดวงจะรวมกันเป็นหนึ่ง และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะเข้าใจว่าความรักแท้ไม่เคยพลาดเวลา ไม่เคยมาช้าเกินไป และไม่เคยมาเร็วเกินไป ทุกสิ่งเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมที่สุด และทุกการรอคอยนั้นคุ้มค่าทุกวินาทีทุกการรอคอย แม้จะเงียบสงัด แม้จะดูเหมือนไร้ค่า แต่แท้จริงแล้ว มันคือบทเรียนล้ำค่าที่จักรวาลมอบให้ การรอไม่ได้หมายความว่าคุณยืนอยู่เฉยๆ แต่คือการก้าวเดินไปพร้อมกับการเรียนรู้ การทำความเข้าใจกับตัวเอง การรู้จักความต้องการของหัวใจ และการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้ลึกซึ้ง เพราะเมื่อคุณเข้าใจตัวเอง เข้าใจหัวใจของคุณ คุณก็พร้อมที่จะเปิดรับความรักที่แท้จริง ความรักที่จะไม่ทำร้ายคุณ และจะอยู่กับคุณไปตลอด เขาเองก็ไม่ต่างกัน เขาอาจกำลังผ่านความเจ็บปวด ผ่านความผิดหวัง ผ่านช่วงเวลาที่หัวใจเกือบถล่ม แต่ทุกความเจ็บปวดนั้นกำลังหล่อหลอมเขา กำลังเตรียมหัวใจให้พร้อม เพื่อวันที่จะได้เจอคุณ เพื่อวันที่เขาจะเข้าใจความหมายของการรัก และเพื่อวันที่เขาจะไม่ปล่อยมือจากคุณ เพราะเขารู้ว่าความรักครั้งนี้มีค่าเกินกว่าที่ใครจะทำให้เขาหันหลัง บางครั้ง การรออาจทำให้คุณท้อแท้ คุณอาจสงสัย คุณอาจถามตัวเองว่า ทำไมต้องรอนานขนาดนี้ ทำไมความรักถึงไม่มาถึงเสียที แต่ความจริงคือ การรอคอยนั้นกำลังสอนให้คุณรู้จักความอดทน สอนให้คุณรู้จักความหวัง และสอนให้คุณรู้จักคุณค่าของคนที่คุณกำลังรอ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างทาง แม้จะยากลำบาก แม้จะเจ็บปวด แม้จะเหงา ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมหัวใจ ให้พร้อมสำหรับความรักที่จะมาถึง และเมื่อวันนั้นมาถึง วันที่คุณสบตาเขา วันที่หัวใจคุณและเขาเต้นพร้อมกัน คุณจะไม่สงสัยอีกต่อไปว่าทำไมต้องรอ เพราะคุณจะเข้าใจว่าการรอทั้งหมดนั้นทำให้คุณทั้งสองเติบโต ทำให้คุณทั้งสองแข็งแรง และทำให้คุณทั้งสองพร้อมที่จะรักอย่างแท้จริง การพบกันในวันนั้นจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการบรรจบของชะตากรรม การรวมกันของหัวใจสองดวงที่รอคอยและเติบโตมาเพื่อกันและกัน และเมื่อถึงเวลานั้น ความรักจะงดงามและมั่นคงเกินกว่าที่คำพูดใดจะบรรยาย หัวใจที่รอคอย แม้เหนื่อย แม้เศร้า แม้เหงา แต่ก็ยังคงเปิดกว้าง และนี่คือคุณสมบัติของรักแท้ การรอทำให้หัวใจของคุณรู้จักความอดทน การรอทำให้หัวใจของคุณแข็งแรง การรอทำให้คุณเข้าใจความหมายของการรัก และเมื่อคุณทั้งสองได้พบกัน ความรักนั้นจะไม่ใช่เพียงความรู้สึก แต่คือความเข้าใจ ความอบอุ่น ความมั่นคง และความสุขที่เกิดจากการรอคอยอย่างแท้จริง ทุกวินาทีที่คุณเฝ้ารอ ทุกคืนที่คุณนอนคิดถึงเขา ทุกลมหายใจที่เต็มไปด้วยความหวัง จักรวาลกำลังบันทึกสิ่งเหล่านั้น กำลังทำงานอย่างเงียบๆเพื่อพาคุณทั้งสองมาพบกัน และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะรู้สึกว่า ทุกความเจ็บปวด ทุกความเหงา ทุกหยดน้ำตา ล้วนมีค่า ทุกการรอคอยนั้นคุ้มค่าที่สุด เพราะมันทำให้ความรักที่คุณพบในวันนั้นแข็งแรง ลึกซึ้งและยั่งยืนที่สุดทุกการรอคอย แม้จะยาวนาน แม้จะทดสอบหัวใจ ก็ไม่ได้สูญเปล่า เพราะระหว่างทางที่คุณรอ คุณได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเอง ได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ได้เรียนรู้ว่าความสุขไม่จำเป็นต้องขึ้นอยู่กับใคร แต่เกิดจากความเข้าใจและการยอมรับตัวเอง ทุกความเหงาที่ผ่านมา ทุกความผิดหวังที่เคยเจอ ทุกน้ำตาที่เคยริน ล้วนเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ สอนให้คุณเติบโต สอนให้คุณแข็งแกร่ง และสอนให้คุณเข้าใจความหมายของรักแท้ เพื่อให้เมื่อเขามาถึง คุณพร้อมเต็มหัวใจ พร้อมจะรัก พร้อมจะเข้าใจ และพร้อมจะเดินเคียงข้างเขาไปตลอด เขาเองก็ไม่ต่าง เขาอาจเคยผิดหวัง เคยเสียใครไป เคยเผชิญความเจ็บปวดที่คุณไม่อาจเห็น แต่ทุกบทเรียนเหล่านั้นกำลังหล่อหลอมเขา กำลังเตรียมหัวใจให้เข้มแข็ง เพื่อวันที่เขาจะได้พบคุณ วันที่เขาจะไม่ยอมปล่อยมือ วันที่หัวใจของคุณทั้งสองจะเข้าใจกันโดยไม่ต้องใช้คำพูด และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะรู้สึกว่าการรอคอยทั้งหมดนั้นไม่เคยสูญเปล่า ทุกหยดน้ำตา ทุกคืนที่เหงา ทุกครั้งที่ถามตัวเองว่าทำไมต้องรอ ล้วนมีเหตุผล ล้วนพาคุณทั้งสองมาหากัน บางครั้งคุณอาจสงสัยว่าทำไมต้องรอ ทำไมความรักถึงไม่มาเสียที ทำไมเขายังไม่ปรากฏตัว แต่ความจริงคือ การรอคอยนั้นกำลังทำให้คุณเข้าใจความอดทน เข้าใจความหวัง และเข้าใจคุณค่าของความรัก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทาง ไม่ว่าจะเจ็บปวดหรือเหงา ล้วนเป็นการเตรียมหัวใจให้พร้อมสำหรับวันที่จะได้พบกันจริงๆ และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะมองย้อนกลับไปและยิ้ม เพราะคุณเข้าใจว่าทุกสิ่งที่ผ่านมานั้น คือการจัดเตรียมให้ความรักครั้งนี้สมบูรณ์ที่สุด ความรักแท้ไม่เร่งรีบ ไม่บังคับ และไม่พลาดเวลา ถ้าเขาคือคนที่ใช่ เขาจะมาในเวลาที่เหมาะสมที่สุด เมื่อคุณพร้อมและเขาพร้อม ทุกเหตุการณ์ทุกการตัดสินใจในชีวิตของคุณ จะถูกจักรวาลจัดวางอย่างลงตัว เพื่อให้คุณทั้งสองได้พบกัน ทุกการรอคอย ทุกความหวัง ทุกน้ำตา กำลังพาคุณทั้งสองไปสู่วันที่หัวใจจะเข้าใจกันโดยไม่ต้องอธิบาย และเมื่อถึงวันนั้น วันที่หัวใจของคุณสบตาเขา คุณจะไม่สงสัยอีกต่อไปว่าทำไมต้องรอ คุณจะเข้าใจว่าการรอทั้งหมดนั้น ทำให้คุณทั้งสองเติบโต ทำให้คุณทั้งสองแข็งแรง และทำให้คุณทั้งสองพร้อมที่จะรักอย่างแท้จริง การพบกันจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือชะตากรรมที่จักรวาลวางไว้ การรวมกันของหัวใจสองดวงที่รอคอยและเติบ